เตรียมตัวนะคะ ใครที่เข้าทันนะคะ เว้นตาให้เพื่อน ส่วนคนที่ได้แล้วไม่สามารถได้อีกได้ โอเคปะได้แล้วไม่ได้ซ้ำพูดผิด ได้แล้วไม่ได้ซ้ำนะ พาเฟมบูย่าได้เอาเพชรไปเลยทั้งตีนะคะ ภารกิจนี้ 1461239 1461239 ทำงานต่อละ ไป ได้เลยค่ะ ตั้งใจทำงานนะคะ ผมไก่ใครจะเล่นด้วย ก็ต้องเล่นกับไข่ ไก่กับไข่ต้องเล่นด้วยกัน มุกไม่หาพาเครียดปะเนี่ย ขอโทษล่วงหน้าแล้วกันนะคะ 720 ไลค์แล้วครับทุกคน ชู่ๆห้ามพอ เศร้าอะ สรุปทำไมขึ้น2 ขีด เริ่มแล้วใช่ไหม เริ่มติดแล้วใช่ไหม เฟรมเอง เฟรมเอง กายวิ่ง โอ้โห หล่อเท่จริงๆ
Help me.
<laughs>
พี่ลง
ดูดิ ห ล่อเท่มาก
Good job.
เป็นแบบว่า มังกรอ่ะ ทุกคนสีแดงอ่ะ ปีกฟ้าอ่ะ โอ้โห ขึ้นอีกขึ้นอีก
ได้ ได้
สวย คนที่ชื่อขึ้น 2ขีดคือคนท้องฮะ
อาจจะตีตึง
พี่ไม่ตอบผมเลย
Help
แล้วทำไมเราไม่กดแชร์ให้เขาเลยล่ะคะ
Help me.
เกลียดเสียงเขาไหมเนี่ย
Good job.
อะไรกันครับนั่นอะฮะ
อะไรวะเนี่ย
มันเหงาอะพวกนั้นอะ
ได้ผู้ใหญ่แช่จ้า
<laughs>
แม่ไม่แช่
อะไรอะเป็นอะไรกันอะ <laughs>
แมวกินหมู
แมวกินหมูอย่าพูดเยอะดี เออ
เฮสรีเซชอง
<laughs> อะไรวะนั่น เข้าไม่ทันรอห้องหน้านะครับ สู้ๆครับทุกคนขอให้โชคดี ขำว่ะ
เสียงมันเท่ดีว่าภาษาอังกฤษเนี่ย
เฟรมอยากฟังเพลงอันนั้นน่ะ มันจะโดนลิขสิทธิ์ปะ
Help me.
Say I don't feel like doing anything
I need animal.
เฟรมลง
อ้าวเฟรมเป็นคนลงเหรอเนี่ย สวยแล้วไง Tomorrow I wake up just some P90X with a really nice girls have really nice sex กดผิดสภาพ
I need eyeball. I need eyeball.
เดี๋ยวรอให้หมดภารกิจก่อน เฟรมถึงจะเชิญทุกคนได้อะเพราะว่ามันไม่เท่าเทียมอะ โหยแล้วดูตรงลงดิไม่มีอะไรเลยอะขอโทษด้วยนะ
มีคนร้องก่อน
แล้วทำไมพวกเราไม่กดลงให้เฟรมอะ
มีคนลง อีกเลย
โอ้ เต็มเลยพี่เฟรมอย่าไป
เอาแล้วถ้างั้นหนีไป ไปหนีไป จะหนีไปไหนได้เนี่ย โอ้โห โล่งจัดเลย ด้านหน้ามีบ้านอยู่เอม ด้านหน้ามีบ้านอยู่อะ แต่ว่าเล็กมากไม่น่าจะมีของอะ
คนละครึ่งคนละ
เคชิไปต่อ
อะไรกันครับนั่น พี่บาร์บี้เหมือนเหงาเนาะ
Help me
รอเล่นด้วยแล้วเข้ามาให้ทันนะคะ เข้ามาให้ทันก็อย่าลืมทำ Booyah ให้ได้ด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คนไหนมาทำภารกิจ Booyah กับเฟรมแล้วไม่มียศแชร์นะคะ เฟรมก็ไม่แจกนะคะทุกคน โอเคไหมคะ
พี่
เกลียดเสียงไหมคะ
ให้อภัย 50
โอ้ไม่มีอะไรเลยครับพี่ตมาด ผมก็เข้าไม่ทัน
ให้อภัย 50%
ไม่งอแงนะคะ รอห้องหน้านะคะ เฟรมอวยพรให้คนที่แชร์ทุกคน เข้าในห้องเฟรมทันทุกคน ด้านหน้ามีคนเอ็ม มันยืนนิ่ง
ไม่
หลุด
จะแบบว่าไปเลย
เขาหลุด เขาหลุดไปต่อยเลยเอ็ม ไปต่อยเลยโหได้คิวฟรีเอ็มไป ชุดไม่ค่อยสีแดงได้ไหมคะเอาเป็นสีอื่นได้ไหม
เฟรมอวยพรให้กับทุกคน
ไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นสีแดงนะคะ ถ้าไม่มีก็ใส่เริ่มต้นมาค่ะ เพราะว่าถูกโหวตเป็นเอกฉันท์แล้วว่าเป็นสีแดงนะคะ อุ้ย
มันไม่มีอะไร
นะคะ
มันไม่มีอะไรเลย มันก็จนเหมือนกัน นู่นๆเราไปนู่นเอ็ม
หนึ่งเป็นเอง
อ่ะ พี่บี้ร้องเพลงให้ฟังหน่อย I need somebody love เพลงของพี่บี้นะ
มะนาวเทศแก้ว
มันเล่นให้ใจฉันเป็นแบบนี้ สวัสดีเต้าซีวีนะคะสวัสดีด้วยนะคะ มารอลุ้นกันนะคะว่าตีนี้จะได้เพชรทั้งตีหรือเปล่านะคะ
มัน
มารอลุ้นกัน เพียงว่าเขามีสิทธิ์อยู่นะ มีสิทธิ์ที่จะแพ้ตีแรกอะ
พี่เฟรม
แต่รู้มาทำอะไรฉันชอบ
ทุกคนว่าเขามีสิทธิ์ปาร์ตี้นี้ ทุกคนว่าตี้นี้มีสิทธิ์ไหมคะ
I need somebody
มีสิทธิ์ที่จะได้ตี้แรก ตายตี้แรกหรือชนะไหม ตอนนี้ยอดไลค์750แล้วนะคะ
เฮ้ย
ขอให้โชคดีค่ะทุกคน
พี่เฟรมพูดเหมือนพี่เฟรมไม่อยากแจกอ่ะ
มีกระเป๋า2 ตรงนี้ ยังไม่ได้พูดเหมือนยังไม่อยากแจก บี้เดอะสกาหรือว่าบี้เดอะสตาร์น่าจะ บี้
บี บีบูด
เล่นตัวเองแล้วไง มีชนะฮะ จริงเหรอ มารอลุ้นกันค่ะ จะ800ไลค์แล้วทุกคน สู้ๆครับ มันก็แปลกเนาะแบบว่า มันเดี๋ยวแต่ก่อนน่ะ มันก็ยังแบบสามารถที่จะแบบให้เราทำได้ว่า แต่ก่อนนะแบบ1ชั่วโมงอะ2,000ไลค์อะไรเงี้ย เพียงนั่ง2ชั่วโมงนี่ 4,000 5,000 ไลค์เดี๋ยวนี้ มันทำไมไม่มีใครกดไลค์ให้เลยอะเขาไม่ชอบเราหรอ
เขาไม่ชอบแล้วเหรอ
ไม่ชอบหรอ
ใช่ฉันชอบ
อ้าว จะมีแล้วเอาเลยนี่ไง มีแล้ว
มีแต่คนทิ้งบี้อ่ะ
ตัวเองช้าเองอ่ะ
อ้าวพูดงี้ได้
ตัวเองชักช้ามากตัวระเบิด
เหงาแล้ว
โห
<laughs> คน
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้กรุณาอย่าร้องเพลง
ว่าชีวิตเป็นเช่นไร
โอ้ทุกคนเหลือ33แล้วว่ะตีนี้มีสิทธิ์นะครับเนี่ย
อย่าพูดบ่อยดิเป็นลาง
ลางสังหรณ์
ไอ้นี่เนี่ยบอก
บี้เดอะสตาร์สู้ๆบี้สุกิจแต่ก่อนชอบนะแต่ก่อนพี่ก็ชอบเหมือนกันพี่บี้เดอะสตาร์เพราะมากรู้สึกว่าเขาแบบมี energy ที่ดีแล้วก็เป็นคนที่คิดบวกคือเขาเป็นคนดีอ่ะเขาไม่เอาเงินเดือนเลยเขาแบบทำงานเพื่อสังคม เขาก็ไม่ได้ร่ำรวยนะแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเขา พอใจในชีวิตหรือหน้าที่ของเขาอะไรแล้วอ่ะ มันยากนะที่จะหาคนที่พอใจในตัวเองได้แบบ 100% ในยิ่งในยุคนี้นะแทบไม่มี
สปราบา ชริปสู
อะไรนะ750ไลค์แล้วค่ะทุกคนอีก250ไลค์นะชูชู
ชิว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 
ชูชู พี่ชนะแน่ๆเลยได้เลยค่ะเดี๋ยวรอลุ้นดูว่าตีนี้จะได้เพชรหรือเปล่านะ <coughs> ตีที่แล้วได้เพชรไปนะมันมีตีหนึ่งได้แล้วนะ
พักผ่อนบ้างนะ
ไม่มีคนด่าเลยด่าทำไมอ่ะเขารู้ไงว่าพี่โดดเป็นใครเขาก็ไม่กล้าด่า พี่โดดยิ่งขี้งอนอยู่ด้วย ไอพี่โดดไอคนขี้งอน
พี่โดเป็นเกย์ ใจเกเร
พี่โดดแฟนเยอะจะตาย อุ้ย
อยู่
ใคร
แถวปืนแม่งไหน สู้นะครับ มาดูคิดถึงพี่กันแล้วพี่ไม่ได้มาดูเลย
อ้าวเฟรมเอาอันนี้มาเยอะแยะทำไมกันครับเนี่ยโอเคเฟรมทิ้งก่อนว่าแล้วกระสุนมันมีได้แค่นี้เนาะทุกคน มาเหลือ39คนค่ะตีนี้จะทำบูย่าได้ทั้งตีหรือเปล่านะ ไหนดูซิไหนดูซิ
ขำอะ
เฟรมต้องพยายามเก็บของน่ะ
เรียนก็มีแรงเก่งขาว
ทำไมต้องเลียนแบบด้วยอ่ะ ขอบคุณดาว10ดวงจากพี่โดสครับ ผมอยากได้เพชรไปซื้อโครโน กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ เข้ามาทำภารกิจให้ได้นะคะเป็นแจกตั้ง500เพชรอ่ะ เอาความสามารถเข้ามานะคะ แล้วก็อย่าลืมเสี่ยงดวงในการปะทะเลขห้องเข้ามา ดุดันเขาเรียกดุดัน หัวใจรัวๆให้หน่อยนะ ขอบคุณสำหรับหัวใจครับ ตอนนี้800ไลค์แล้วทุกคน อีก200
พี่น้องสปปลาวเขาก็มาดูนะพี่เจ
ใครว่าหนูเป็นเกย์ตบปากนะคะ พี่โดดมีแฟนประมาณ 1,000 คน ไม่รวมกิ๊กอีก 2,000 โอ้โห ถ้าเงินไม่ถึงนี่มีกิ๊กไม่ได้นะ
ผมยอมผูกคอตาย
เอาจริง เพราะว่ามันต้องเลี้ยงหลายคน อย่างกินข้าวก็ต้องกิน 2-3 รอบอะ
กินข้าวด้วยกัน ครับ มีแต่คนทิ้งบี้
ตัวเองช้าขาสั้นนะดิ
จะได้เพชรยังไง
ใครยิงอะไรเนี่ย ผมกดแชร์แล้วขึ้นไหมครับ ยังเลยครับที่รัก ตีนี้จะได้เพชรไหมนะ เฟรมไป
บี้เจอตองชาร์จอะ
เฟรมไม่เล่น เฟรมเล่นไม่เป็น ยิงไม่ออกอ่ะ ฝึกอยู่
บี้เล่นเป็นแต่บี้ยิงไม่โดน
คืออะไรครับเนี่ย ไม่ได้ต่างกันเลยทั้งนั้นน่ะ เอ๊ะ
ใช่เหรอ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ทำไมเธอไหนเธอบอกขี้เกียจไง ไม่ขยันน่ารักจัง
ขี้เกียจอะไรอ่ะ พี่เฟรมผมได้เพชรจากการเล่นแรงและสร้างห้องยังได้อยู่ไหมได้ครับได้ แต่ว่าแรงจะไม่ได้ซ้ำนะ ได้ครั้งเดียว เพราะว่าอยากเฉลี่ยแจก แต่ว่าก็ยังเข้าห้องมาเล่นด้วยกันได้นะครับแรงอ่ะ มาช่วยเพื่อนเอาบูย่าได้ มันมีคนที่อยู่ตั้งแต่ตอนแรกปะ คือตอนที่เป็น stream ใหม่ๆอ่ะ ตอนนั้นผู้ติดตามแบบ 2,000 อะไรเงี้ย เจ๊ก็เล่นอันนี้แหละ 1 บูย่าแจกเพชรทั้งตีนี่แหละ เล่นประมาณ1สัปดาห์ใช่ไหมผู้ติดตาม 20,000 ภายใน1สัปดาห์ เพราะว่าเชื่อเลยว่าทุกคนอยากได้เพชรมากๆ เฟมก็พยายามจะเก็บตังค์หาเงินมาซื้อเพชรให้ทุกคน ดูเป็นคนดีขึ้นมาทันที
เฟรมบี้เป็นไรไม่รู้
<laughs> เป็นอะไรอ่ะ
เวลาห้องไม่มีคนเกรียนบี้ชอบตายไวมากเลย
แต่ถ้ามีเกียร์ล่ะ อยู่คนสุดท้ายบ่ คนสุดท้าย รวยจังครับพี่เคครับสวัสดีด้วยครับ ขอบคุณ10ดวงจากพี่แม็กครับ ต้าว่าไงครับ เฮ้ย มีหน้าข้างหน้ามีคนหรือเปล่าวะ
พี่ขอ
มองไม่เห็นอะ
พี่กำลัง พี่กำลังโอ้พี่เฟรมดูวงดิคนเหลือตั้ง30คนปะโถ ท่อ แต่ตี้นี้ยังไม่มีใครโดนยิงไม่เคยยิงใครนะครับ พี่เฟรม airdrop อะไรอ่ะ
airdrop ไม่มี
อ้าวแล้ววูบได้ไงน่ะ
มีแค่พว กโดรนน่ะ แต่ว่าพิมเอามาแล้วแหละ
แล้วพวกพี่ๆน้องๆลบกันได้ไงครับ
แชร์แล้วนะ ขอบคุณครับ พี่ปิ้งสวัสดีด้วยครับ อันยอ พี่แจกคำคมโอ้ยคำคมหน่อย อกไก่ต้องมีคนหมัก
พี่เฟรม
อกหักต้องมีคนใหม่
พี่เฟรม
ไม่ใช่คนขาวแต่หน้าหนาวกอดอุ่น อะไร
พี่เฟรมครับ
อะไร
ขอเหรียญหน่อย ขอเหรียญหน่อยี
เฟมไม่ม เฟมมี300
พี่จะเอาไปแลกกันในตู้
จะไปแลกยังไงเขายิงกันอยู่นี่
โอ้โหเหลี่ยมเราหน้าในสไนจะตายเลยอ่ะ ไม่ทันแล้ว
ตู้ไหนล่ะ
ตู้หลังหน้าอยู่นอกวงแล้ว
อ้าวงั้นก็ไม่ต้องแลกพอจบจบ ชาแล้วครับขอบคุณครับ
ตรงนู้นมีคน
เมื่อกี้เฟนโดดอุ้ยหน้าเฟนมีตัวดิ
ลงแล้ว เอาตรงเฟรมก็มีเหรอ พี่เฟรมล้มเหรอ
ไม่ได้ล้มแต่มันมีตัวเฟมยิงไม่โดนอ่ะเมื่อกี้เกือบตาย
เนี่ย ตายแล้ว ตายแล้วเนี่ยศพเนี่ยผมซ้ำให้เมื่อกี้เนี่ย
ไม่อุ้ยมีคนอู้
เมื่อกี้ kill feed พี่เฟรมก็ขึ้น
ใช่แต่ว่าเมื่อกี้ยิงไม่โดนนัดแรกอ่ะมันควรจะตายตั้งแต่นัดแรกไง
คนเหลือ17 คนครับ เอาไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยแล้ววงแคบมากเลยอ่ะ สร้างห้องเหรอครับสร้างห้องตอน 1,000 ไลค์ค่ะตอนนี้แจกเพชรสำหรับคนที่มาแบกบูย่าก่อนนะคะ
ต้องเปิดเพลงไฮไลท์แป๊บแหละ
วายวายวายปู ใช่ไหมหรือว่ารถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไงไม่ได้มีคันใหม่ก็แค่ยืมแม่มาโบราณ
ตรง mark มีตัวครับ ไม่ฟากอ่ะ
<laughs> โอ้วิ่งไม่ออกทุกคนวิ่งไม่ออก
เฟรมไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง เดี๋ยวพี่ยิงเอง
ยิงไม่โดนนะดิ มันจะมายิงได้ไงมันยิงไม่โดน18
หนักแล้วจะ
คนสุดท้ายตีนี้จะได้บูย่าได้เพชรไหมนะ เพลงรู้อายุเลยเพมหนีแล้วนะพี่บี้
โต๊ะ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  เดี๋ยวพี่โค้งให้อยู่พี่โค้งให้อยู่
มีคนเพิ่งลงพี่บี้อ้าวตายกลางอากาศ
หลับคาเครื่องบินไปดิ
อ้าว แปลว่ามีคนแอบยิงเขาอยู่ดิโอ้ยเห็นแล้ว
เฟรมตรงเพื่อนมีคนน่ะ
แตก ตรงไหนตรงเพื่อนไหนอะ ตรงเฟรมก็มี เขาอยู่ในบ้านแบบสบายเลยอะตรงบ้านรถอะ
พี่โดนเนี่ยพี่โดนพี่โดน
เฟรมอยู่กลางวงเลยเนี่ย วายูเวยวายปู
พี่เฟรมซ้าย พี่เฟรมใจะเย็นซ้ายมีนะซ้ายมีนะ แตก
อยู่เฟรมมีตัวอีกตัวหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็นพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพี่หยอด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 ระเบิดระเบิด อยู่ข้างในใช่ไหมเฟรม
ตายตาย
อ้าว
กว่าจะยิงโดนยิงเป็น10 รอบ
ขอเหรียญหน่อย ดู
ไปเอาไปมี600
พี่จะเล่นสไนโชว์
อู้สไนโชว์เลยเหลือ2 คน โอ้ยไม่ใช่เหลือคนเดียวนั่นไง
เอ้า เพชร 500เพชร 500 คิว
โอ้โหตีนี้บูย่าเพราะเฟรมแน่เลยทุกคน เพราะเฟรมแน่ๆ ตีนี้ได้เพชรทั้งตีนะคะยินดีด้วยครับ
เอ้าได้เพชร พี่เฟรมแล้วต้องส่งไปในไหนฮะ
ส่งไปในแชทเพจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ส่งแชทส่วนตัวได้ปะ
ไม่หรอก แชร์ไม่ขึ้นต้องไปตั้งค่าที่
ได้
Facebook เลยนะคะพี่เต้า
สำหรับพี่ต้องได้
ตอนนี้ อัปเดตยอดไลค์หน่อยนะคะยอดไลค์อยู่ที่820สำหรับแจกเพจห้องต่อไป820เอ้ยสำหรับ 1,000 นะคะแต่ว่า Booyah ก็ยังคงไปต่อนะคะทุกคนเตรียมตัวเข้าเลขทีมมานะใครได้แล้วไม่ได้ซ้ำนะคะแบ่งเพื่อนด้วยแต่ว่าสามารถเข้ามาร่วมเล่นได้แต่ว่าต้องเว้นตานะ ขอบคุณครับทุกคนเฟลเอานกมาให้แล้วนะคะทุกคนเอา skill ที่ชอบมาได้เลยเตรียมตัวค่ะอุ้ย